มิกกุน้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตสร้างปรากฏการณ์พลิกมู้ดใหม่ครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ปรับสูตรเปลี่ยนโฉมภายใต้คอนเซปต์ มิกกุ มู้ดใหม่สไตล์เรา มิกรสชาติหอมอร่อยนะคะกลมกล่อมด้วยนมฮอกไกโดแท้ๆจากญี่ปุ่น พัดคุณประโยชน์จากโยเกิร์ตแล้วก็กรดอะมิโนจำเป็น เก้า ชนิด ที่มาพร้อมกับ สี่ รสชาติสุดสดชื่นนะคะ ที่พร้อมมอบประโยชน์แบบเน้นๆ และเปลี่ยนโลโก้อัพลุคใหม่แบบเต็มสตรีม พร้อมด้วยบิ๊กแมตช์สุดเซอร์ไพรส์แห่งปีนะคะ เปิดสังเวียนดวลความสดชื่นครั้งใหญ่ ครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ เปิดตัว สาม หนุ่มพรีเซนเตอร์ระดับชาติบนสเตเดียมระดับโลกนะคะ “MIKKU Stage Fighter นะคะ ที่ได้ สาม หนุ่มดีกรีนักกีฬา หุ่น fit and firm โดนใจคนรุ่นใหม่นะคะ อย่างโคตะมิอุระ นักมวยสุดฮอตจากญี่ปุ่น หนุ่มฉลามเอสนะคะ นักแสดงหนุ่มดีกรีนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทย และสยามแยบนะคะ นักฟุตบอลดาวรุ่งสุดเท่จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยมีคุณจันทานะคะ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทฟุตสตาร์จำกัด ให้เกียรติเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับผมก็จริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้รับเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของผมด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าได้รับโอกาสในการ represent มิกกุผ่านสไตล์ของผมเองด้วยครับ
えーすごい本当にこういう、えーまあ、日本にもあるようなあのものを使っている製品の、あのアンバサダーできて、すごくあの嬉しく思ってます。
ก็ดีใจมากร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าสินค้านี้มี ใช้นมจากฮอกไกโดของญี่ปุ่นด้วยเราเลยดีใจมากครับ
ก็คงจะติดตามจาก Facebook นะคะของมิกกุนะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย พร้อมทั้ง พร้อมทั้งแคมเปญที่จะตามมานะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมี flavor ใหม่ๆนะคะ ที่จะออกมาให้ผู้บริ ผู้บริโภคชื่นชอบ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูนะครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยแถมยังเอ่อทำให้ดีต่อสุขภาพด้วยครับ
まあ、この本当に、えー北海道の、あの牛乳も入ってますし、えーすごい、えー自分もおすすめできる商品なので、ぜひ皆さんも、えー買ってください。今日来ていただいた方や見てくれてくれた方、えーありがとうございます。
เขาบอกว่าผมมั่นใจมากมั่นใจแนะนำให้ทุกคนว่าอ่ามิกุอร่อยมากจริงๆ เพราะว่าใช้นมฮอกไกโดจากญี่ปุ่นแท้แท้ๆอ่าแล้วก็ขอบคุณ วันนี้มาหาผมด้วย ให้ เอฟ ซี นะขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาหาผมนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามกิจกรรมสนุกๆนะคะจากมิกกุแล้วก็โคตะ เอส และก็แยบนะคะที่เตรียมมาเซอร์ไพรส์แบบอัดแน่นตลอดทั้งปีได้ที่ Facebook Fanpage ของมิกกุไทยแลนด์ได้เลยนะคะ